ตอนนี้เราอยู่กันที่แหลมลูกชิ้นปลานะครับ เป็นร้านที่เขาว่ากันว่าทำลูกชิ้นปลาเอง ลูกชิ้นกุ้งเอง เนี่ยเนี่ยตามนี้เลยปลาลวกลักบี้กุ้งลวกคือกล้วยทำเองหมดเลย
ซึ่งน่าสนใจเพราะว่าน่าจะเป็นขวัญใจชาวสุทธิสารใช่ไหมพี่นัท
ใช่ครับผมยอดก็ดีด้วยหมายถึงว่าเรื่องของเรตติ้งคอมเมนต์
ดูใน Google Map Rating นะฮะ สี่จุดสาม คะแนน คนโหวตประมาณ สามร้อยแปดสิบหก คน
ติดใจคำหนึ่งคือปกติร้านทำลูกชิ้นปลาเองอ่ะเห็นมีเหมือนกันนะแต่ร้านนี้ทำลูกชิ้นกุ้งเองด้วยเหรอ
ซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะดูเขาทำลูกชิ้นกุ้งด้วยปั้นกันยังไงเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยลูกชิ้นปลาเนี่ยเวลาคุณจะมาดูดูได้เหมือนกันแต่ลูกชิ้นปลาเนี่ยเขาจะรับพวกปลามาตอนเช้าๆแล้วก็เริ่มทำซึ่งตอนนั้นเสือร้องไห้ยังไม่ตื่นนะครับ
เรียกว่าเพิ่งนอนครับประมาณตีห้า
เฮ้ย เดี๋ยวนี้นอนกี่โมงกัน
ตีห้าประมาณเฉลี่ยแล้ว
ตีสี่ประมาณนั้น
สองครึ่งถึงสาม
นอนกี่โมงเพราะว่าอยากนอนเช้า
เช้า เพราะว่าเมียให้นอนนอกห้องรอตอนเช้าสบายตื่นค่อยเข้าไปนอน
ผัดเวรไงดูลูก
ครับผม
เคยนอนกับไอแอลสิ่งที่ทำให้ตัวเองตื่นคือได้ยินเสียงลูกร้องไห้อยู่ข้างๆ
ทำไมอ่ะ
แอลนอนไม่หลับป๊าป๊ากด
เมื่อคืนเลยเมียร้องเหมือนกันแต่ว่าร้องแบบร้องแบบโอ๊ยผมเป็นคนนอนดิ้นแล้วเมื่อคืนฝันแบบฝันเหมือนหนังแอคชั่นอ่ะเหมือนโดนทำแบบโอ๊ยโอ๊ยเจ็บเหลือเกินไม่ไหวแล้วกูต้องสวนคืนสักหมัดละ ต้องสวนคืนต้องสวนคืนในใจคิดกูจะสวนคืนแล้วกำบาดก็พัวเข้าที่ท้อง จอยเราโอ้
เฮ้ยก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวมาก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวมาเลยเราไม่ได้
นี่คุณต่อยเมียแบบถูกกฎหมายเนี่ยต่อยในฝัน นี่คือ
เล็กแห้งยำครับ
โอ้ยดูดีว่ะ
คือกระเทียมเจียวถั่วอย่างงี้มะนาวอย่างเงี้ยเป็นซีกเลย
เส้นเล็กแห้งใส่ทุกอย่างครับชามนี้บะหมี่ยำแห้งครับอันนี้เส้นเล็กแห้งไม่ใส่ถั่วงอกครับ
แก๊งเรานี่เส้นเล็กเยอะเหมือนกันนะอยากรู้ว่าคนไทยส่วนมากเขากินเส้นอะไรกันอะช่วยคอมเมนต์มาหน่อยได้ไหมว่าคุณทีมอะไรแฮชแท็กมาเลยนะทีมเส้นเล็กทีมบะหมี่ทีมหมี่ขาว
ผมอยากเจอคนกินเส้นใหญ่อะไม่ค่อยเจอเนาะ
น้อยใช่
เออ
เฮ้ยผมมี
น้อยมาก
research หนึ่งไม่รู้จริงไม่จริงอันนี้ผมแชร์นะความรู้สึกผมอะผมรู้ว่าพอเราอายุมากขึ้นเราจะกินเส้นใหญ่กับเส้นหมี่ขาว
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ผมสังเกตว่าผู้ใหญ่เขาชอบสั่งหมี่ขาวน้ำแล้วเหมือนกับเส้นหมี่มันกินง่ายไงกับเส้นใหญ่อะตอนโตอาจจะเริ่มกินนะไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ เส้นใหญ่นี้ยังไงก็ไม่ชอบถ้าคิดในทางสุขภาพนะเส้นใหญ่กับเส้นหมี่เนี่ยคนละฝั่งขั้วกันเหมือนกันเพราะเส้นหมี่เล็กเนี่ยนะมันเหมือนจะเกี่ยวเอาน้ำซุปเกี่ยวเอาซอสอะไรติดเส้นมาได้เยอะกว่าแต่เส้นใหญ่เนี่ยมันจะเกี่ยวเอาซุปเอาซอสขึ้นมาได้น้อยถ้าคนที่ชอบกินแซ่บๆอาจจะชอบกินเส้นหมี่เพราะอย่างส่วนตัวจะชอบกินเส้นหมี่ผัดซีอิ๊ว
อืมอิ๋ว
มากกว่าเส้นใหญ่ผัดซีอิ๊ว
เฮ้ยคนกินเส้นใหญ่อร่อยยังไงอะคอมเมนต์ให้หน่อยดิคือเพื่อนที่สั่งเส้นใหญ่นี่มันมีน้อยมากนะนึกไม่ออกอะนี่คือความสุขของคนกินก๋วยเตี๋ยวไม่รู้คนอื่นเป็นกันไหมผมอะวันหนึ่งผมต้องแบบมีก๋วยเตี๋ยวสักมื้อนึงอะแล้ว feel คือความอร่อยคือเนี่ยน้ำมันซีอิ๊วนะแล้วก็พริกอย่างเงี้ยโอ้โหนี่คือความสุขเลย อินอะ
ลูกชิ้นปลาหวานเธอให้แพ้ได้มีหน้าคนชอบกินร้านนี้กัน
อันนี้หาทานยากนะเกี๊ยวปลาเนี่ยอืมอืม
ผมว่ารสมือยำดีนะครบรสแล้วมีมะนาวแท้มาด้วยอ่ะ
จะบอกว่าการยำมันศิลปะประจำแต่ละคนเนาะบางคนจะแบบเค็มนำบางคนจะเปรี้ยวนำบางคนหวานนำ
แล้วผมว่าพวกคุณน่าจะดีใจเพราะว่าแต่ละคนเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศใช่ป่ะคุณไปไหนมา
ผมอาจจะไม่ได้โหยหาก๋วยเตี๋ยวมากนะเพราะเพิ่งไปฮ่องกงมา
ได้กินก๋วยเตี๋ยวป่ะ
อ่าอยู่ในดิสนีย์แลนด์ไม่ได้กินเลย
<laughs> บะหมี่ได้กินไหมบะหมี่หมูแดง
ไม่ได้กินเลย
เกี๊ยว
ไม่ได้กินเลย
โอเคไปกี่วันนะคุณ
สี่วันสามคืนอยู่ในดิสนีย์แลนด์เท่านั้น
หนังปลากรอบมาแล้วครับ
โอ้โห
อืมโหดูดีว่ะ
ทอดเองหรือเปล่าครับ
ทอดเองเลยครับ
อันนี้หนังปลาอะไรจ๊ะพี่
เป็นหนังปลาหางเหลืองครับ
พี่มีปรุงรสอะไรด้วยไหมครับมันค่อนข้างมีความเผ็ดมีความเข้มข้นอะไรนิดนึง
มีครับปรุงรสใส่เกลือไปอะไรเงี้ยครับ
นี่คือพี่แหลมซึ่งเป็นชื่อของร้านด้วยแสดงว่าพี่แหลมคือรุ่นที่หนึ่งหมายถึงเจ้าของร้านเพิ่งก่อตั้ง
ใช่ครับ
เปิดมากี่ปีแล้วครับ
อย่างที่พ่อขายมาประมาณสามสิบสามปีครับ
แสดงว่าพี่แหลมเป็นรุ่นที่สอง
รุ่นที่สองต่อจากพ่อ
แล้วทำไมชื่อร้านถึงชื่อร้านว่าแหลมลูกชิ้นปลาล่ะครับทำไมไม่เป็นชื่อคุณพ่อ
สมัยก่อนอ่ะร้านเราอ่ะชื่อร้านลูกชิ้นปลานายใบ้
อ๋อ
แล้วทีนี้พอนั้นเสร็จปั๊บผมก็เลยมาทำลูกชิ้นเองแล้วก็มาปรับเปลี่ยนเป็นชื่อของตัวเองประมาณสักปีสี่เจ็ดได้น่าจะยี่สิบปีแล้ว
โอเคถ้าพูดว่านายใบ้ผมรู้จักเลยล่ะ
rebrand ของตัวเองเนาะเป็นรุ่นเราเป็นของรุ่นเรา
ที่อื่นเขาชอบทำลูกชิ้นปลาเองแต่ที่ทำลูกชิ้นกุ้งด้วยเหรอ
ทุกอย่างเลยครับ
ลักบี้ก็ทำเอง
ทำเองหมดเลย
เกี๊ยวปลาทำเอง
ทำเองครับ
น้ำซุปอะครับน้ำซุปทำเองไหม
ทำเองครับ
น้ำซุปก็ทำเองใส่อะไรไปบ้างคะช่วยที
รสดีน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเข้มข้นครับ
อืมยุคนี้ครับสองห้าหกเจ็ดใช้รสดีบอกใช้รสดี
แล้ววิธีการคือเราใช้น้ำสต๊อกของอะไรครับปลาหรือว่าหมูครับ
กระดูกหมู
แล้วเราค่อยใช้รสดีน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเข้มข้น
ใช่เทลงไปจะมีกลิ่นหอมของพวกรากผักชีเครื่องเทศต่างๆเนี่ยครับแล้วทำให้แบบรสชาติกลมกล่อมยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้ประหยัดเวลาด้วย
เพราะว่าพี่เอาเวลาไปทำลูกชิ้นอยู่แล้วเครื่องท็อปปิ้งทั้งหมดก็เลยเอาเวลาส่วนนี้มาใช้รสดีช่วยเติม body ไปกับน้ำซุปกระดูกหมูที่เรามีอยู่แล้ว
ก็ช่วยได้เยอะเลยครับ
เบิ้ลหน่อยละกันเนาะเดี๋ยวสั่งเบิ้ลนิดนึงนะครับ
เดี๋ยวต้องขอสั่งเบิ้ลหน่อยครับพี่
ขอบคุณนะครับอันนี้ของคุณแล้วพวกพวกคุณสองคนไปไหนมา
พูดถึงช่วงปีใหม่ใช่ไหม
ใช่
ผมไปโตเกียวมาแต่เป็นทริปกินแบบล้วนๆเลยไปกินร้านซูชิที่เป็นลูกศิษย์ของจิโร่ไปกินร้านเนื้อที่จองยากมากๆชื่อจัมโบ้ไปกินกับเจ้าของย่างให้เลย
อันนี้คือเป็นทริปกินของผมนี่เป็นทริปพักแต่ไม่ใช่พักผ่อนนะเป็นพักฟื้น
เป็นยังไงอ่ะ
เพราะว่าก่อนไปเนี่ยคือจอยก็เริ่มเจ็บคอแล้วไม่สบายไม่มีเสียง
อ๋อนึกว่าปักเปียกปักแฉะ ด่าผัวท้อง
ก็จริงก็จริงแต่มันมันน่าจะป่วยทั้งปีนะเพราะด่าทั้งปีเอายังไงต่อนะ
แล้วพอไปถึงเนี่ยอากาศมันหนาวกว่าที่คิดจอยอาการหนักขึ้นสองสามวันแรกไม่เป็นไรผมมันไม่เป็นไรสองสามวันแรกวันที่สี่ปุ๊บเป็นตามจอย
เพราะมันหนาวป่ะตอนนี้โตเกียวหนาวป่ะ
หนาวหนาวหนาววันที่ผมกลับคือหิมะตกเลย
เฮ้ยแป๊บเดียวขอหิมะตกโตเกียวเหรอ
ใช่ใช่ใช่
อู้หายากนะ
หิมะแรกเลยคือวันนั้นคนไทยที่อยู่นู่นน่ะดีใจ ที่ได้เจอหิมะส่วนผมดีใจที่ได้กลับเพราะว่าถ้าอยู่ต่อหนักกว่านี้แน่นอน
อันนี้คือเบิ้ลของพี่โค้ดป่ะครับ
ไม่ใช่ครับเล็กแข้งยำของคัด
อย่าลืมเกี๊ยวปลาแห้งนะครับเกี๊ยวปลาอร่อยผมชอบมาก
เฮ้ยคุณเป็นแบบผมมาเดี๋ยวนี้เวลากินอ่ะไม่กินก๋วยเตี๋ยวแห้งเป็นหลักแล้วขอน้ำซุปเว้ยเราไปกันหมดป่ะ
เป็น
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 เป็นเอาแล้ว
ไม่กินก๋วยเตี๋ยวน้ำสักเท่าไหร่ยกเว้นว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำแบบน้ำ
เฮ้ยเริ่มปีใหม่กลัวลูกค้าไม่รักเป็นแม่เดี๋ยวนี้จะสั่งก๋วยเตี๋ยวต้องสั่งรสดีมากินด้วย
ไม่นะต้องแบบต้องสั่งรสดีน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเข้มข้น
มันก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกมั้ง
ตรงไหนไอ้ไอ้ดิสนีย์แลนด์นี่ค่าพักที่พักแพงนะกลับมาดูร้อนเงิน
พูดถึงดิสนีย์แลนด์ก็ดี คือปีนี้ที่เลือกไปเที่ยวฮ่องกงเพราะว่าพาลูกๆไปเที่ยวช่วงปีใหม่ที่ญี่ปุ่นมาแล้วค้นพบว่าไม่ดีกับเด็กสักเท่าไหร่เพราะว่ามันหนาวจัดไอแอลไปรอบที่แล้วคือตอนแรกเป็นหวัดก่อนน้ำมูกยืดสักพักหนึ่งเลือดกำเดาไหลเพราะว่าอากาศมันแห้ง
อืม อืมอืม
แล้วพอฮ่องกงเป็นไงบ้างดิสนีย์แลนด์
โอ้ดีขึ้นเยอะเพราะมันอากาศมันแค่เหมือนแบบเหมือนอยู่ในออฟฟิศอะแล้วยิ่งสำหรับพ่อแม่ที่อยากพาลูกไปดิสนีย์แลนด์โรงแรมที่อยู่ในดิสนีย์แลนด์ของฮ่องกงอะจะถูกกว่าของญี่ปุ่นครึ่งหนึ่งแต่ facility ดีกว่าประมาณเท่าตัวหนึ่งอ่ะงงไหม
อ่า
ไม่งงไอ้ของของก๋วยเตี๋ยวก่อนนะ
เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
เข้าใจเข้าใจเลย
เอาต่ออันนี้เลยครับ
นี่เกี๊ยวปลาแห้งครับ
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ดีอันนี้ดี
โอ้ยมาพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ด
เกาเหลาต้มยำครับ
โอ้โห
ดูดีว่ะ
แบบน้ำก็น่าสนใจแฮะ
ผมว่าเขาปรุงรสต้มยำได้ดีแล้วมีน้ำซุปที่อร่อย
นั่นเป็นเพราะ
รสดีน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเข้มข้นนั่นเอง
สุดท้ายคือเวลาคนทำก๋วยเตี๋ยวอะน้ำซุปเขาต้องปรุงรสอยู่แล้วแหละน้ำปลาน้ำตาลผงชูรสอะไรเงี้ยแต่การใช้รสดีก็คือการรวมทุกอย่างมาแล้วแต่งให้รสดีขึ้น
แต่ผมเข้าใจที่เพชรสื่อนะเพราะว่าเรื่องของพื้นที่ของฮ่องกงต้องกว้างกว่าอยู่แล้วพื้นที่ห้องอ่ะห้องพัก
ถ้าเรื่องขนาดของห้องนะโรงแรมที่อยู่ ในดิสนีย์แลนด์ของญี่ปุ่นและของฮ่องกงขนาดไซส์ห้องไม่ต่างกันมากของทางญี่ปุ่นคืนหนึ่งประมาณ สองหมื่น แต่ถ้าคุณไปอยู่ของดิสนีย์แลนด์ฮ่องกงจะเหลือประมาณ หกพัน เจ็ดพัน ถึง หมื่นหนึ่ง แล้วแต่ช่วงเวลา
สองหมื่นนี่ราคาห้อง Family ป่ะ
Family มีเกมให้เด็กเล่นสักพักหนึ่งมีแล้วมีกิจกรรมวาดรูปแล้วสักพักหนึ่งมีกิจกรรมถ่ายรูปกับโดนัลด์ดักกับมิกกี้เมาส์อะไรเดินมาให้ถ่ายรูปด้วยไปต้นปีเป็นช่วงวันเกิดของเอมม่าเขาจะให้เข็มกลัดอันนึงมาเลยติดว่า Happy Birthday แล้วไปที่ไหนก็คืออาจจะได้ของสติกเกอร์แถมได้นู่นนี่คนก็จะแบบ Happy Birthday แล้วเขาจะคว้าคว้าในกระเป๋า
สวรรค์ของเด็กเลยนะ
สวรรค์ของเด็ก
แล้วพี่โค้ดพาสบายไปไหนปะ
ผมไปทะเลมาครับสบายอย่าเรียกว่าไปทะเลเรียกว่าเปลี่ยนที่เลี้ยงลูกชะอำพาไปถ่ายรูปเล่นริมทะเล
เปลี่ยนเนาะเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้าง
เอาหมดเรียบร้อยซึ่งจะบอกร้านนี้ต้องขอบคุณนะครับรสดีนะครับน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเข้มข้นเพราะว่าได้รสชาติเขาได้กลมกล่อมกลิ่นหอมจากน้ำต้มกระดูกนะฮะพร้อมรากผักชีพริกไทยดำและเครื่องเทศเมื่อกี้ดมดูแล้วมาเต็มๆพอทำแบบนี้ปุ๊บมันช่วยลดต้นทุนและลดขั้นตอนได้ผมว่าต้นทุนอย่างนึงคือเวลาในการทำน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวซึ่งมันใช้เวลาในการทำนานมากเหมือนที่เมื่อกี้พี่เขาบอกพี่แหลมบอกราคายี่สิบห้าบาทเนี่ยทำน้ำซุปได้ห้าสิบชาม
วิธีทำอยู่หลังซองครับต้มน้ำสิบสองลิตรจนเดือดใส่กระดูกหมูต้มเคี่ยวต่อเติมรสดีน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเข้มข้นปริมาณหนึ่งร้อยหกสิบห้ากรัมหนึ่งซองเสร็จแล้ว
แล้วถ้าบอกว่าถ้าใครดูอยู่อยากไปลองซื้อมาทำร้านนะฮะจะไม่ว่าจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวร้านใดๆก็ตามนะหาซื้อได้ที่แมคโครโลตัสบิ๊กซีตลาดสดและร้านค้าชั้นนำทั่วไป
พี่แหลมครับร้านนี้เปิดทุกวันปะครับหยุดวันไหนปะครับ
เปิดทุกวันครับหยุดวันพุธที่สองและสี่ของเดือนครับ
แปดโมงถึงทุ่มหนึ่ง
ใช่ครับผม
มีช่องทางการติดต่อไหมแบบไลน์
มีเพจร้านแหลมลูกชิ้นปลาสุทธิสารครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับพี่ขอบคุณครับ
ครับ
ใครมีร้านก๋วยเตี๋ยวเด็ดๆขอได้แทงมาดิช่วงนี้ร้านหมดบอกตามตรงเลย
ตอนนี้ส่วนตัวกำลังสต็อก ร้านแถวแถวบางนาแถวแถวลาซานให้อยู่ตอนนี้ได้ประมาณ สามสี่ ร้านแล้วมันจะมีร้านที่พาภรรยาไปเดทร้านที่แม่ผมชอบมากๆร้านที่สั่ง Delivery ไปกินที่บ้านพ่อกับแม่บ่อยที่สุด
ไม่ต้องถามหวานทุกร้านหวานหวานหลายร้าน
ไม่รู้คุณคุณต้องไป test ดูผมไม่ผมไม่แน่ใจผมไม่กล้าพูด
มีพิซซ่าไหมมีพิซซ่า
เออใช่ใช่มีร้านพิซซ่าด้วยที่ผมคิดว่าน่าจะดีที่สุดในอุดมสุขแล้ว
โอ้เหรอ
เฮ้ย
ยืนหนึ่งในอุดมสุข
คุณนึกถึงอุดมสุขมันไม่ควรมีร้านพิซซ่าที่มีเตาพิซซ่าเว้ย
เออ
แต่ร้านนี้มีเตาพิซซ่า
เออเออ แล้วร้านที่ชอบที่สุดอะ
ร้านไหนก็ได้ที่ใช้รสดีน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเข้มข้น
ยอดนี่ส่งมาให้เลยเป็นไง นี่